จีมินและจองกุกสมาชิกสองคนสุดท้ายของวงบอยแบนด์เกาหลีใต้ชื่อดังอย่าง BTS เดินทางเข้ากรมเพื่อเป็นทหารรับใช้ชาติตามกฎหมายของเกาหลีใต้ในวันนี้ ตามเข้าไปสมทบกับสมาชิกอีก ห้า คนที่เข้ากรมไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยยานพาหนะหลายคันที่เดินทางเข้าค่ายทหารที่เขตยอนชอนในจังหวัดคยองกี เชื่อว่ามีสมาชิกของวงอยู่ในนั้น และบริเวณโดยรอบก็ยังมีรถบัสที่มีรูปถ่ายของจีมิน มีโปสเตอร์และป้ายข้อความให้กำลังใจต่างๆ ติดอยู่อย่างมากมาย ก่อนหน้านี้ อาร์ เอ็ม หัวหน้าวง BTS และ วี นักร้องนำ เริ่มเข้ารับราชการทหารเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา จิน สมาชิกที่อายุมากที่สุดเข้าร่วมกองทัพเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ตามมาด้วยเจโฮปในเดือนเมษายน และชูก้าในเดือนสิงหาคม ทั้งนี้ชายชาวเกาหลีใต้ที่มีร่างกายแข็งแรง อายุ สิบแปดถึงยี่สิบแปด ปีทุกคน จะต้องเข้ารับราชการทหารเป็นเวลา สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เดือน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการป้องกันเกาหลีเหนือที่พยายามใช้อาวุธนิวเคลียร์